สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ OTOP พิจิตร by Chalawan นะคะ
ค่ะฝ้ายค่ะ
อิงค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ที่ทุกคนรอคอยนะคะในส่วนของวันนี้ได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องโควิดบ้างไหมคะ
โควิดใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะที่จังหวัดพิจิตรของเรานะคะ มีผู้ป่วยเพิ่มอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม มีเพิ่มขึ้นไปกี่คนแล้วคะพี่อิง
14 รายแล้วค่ะทุกค้นก็ต้องคอยแบบดูแลตัวเองด้วยนะคะ
โอ ใช่ค่ะ
มีใครไหมคะที่ทำงานอยู่ที่บ้านบ้าง
work from home กันไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปไหนก็ต้องระวังด้วยนะคะ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูนะคะว่าแบบมีท่านผู้ชมเข้ามาแล้วกี่ท่านนะคะ
ค่ะ
ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราไลฟ์กันครั้งแรกเนาะ
อาคารที่ผ่านมา ใช่ค่ะขัดข้องนิดหน่อย
ก็มีเหตุขัดข้องนิดนึงทางเสียงนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ได้ยินชัดไหมคะ ใครที่ work from home อยู่พักสมองมารับชม
ใช่
สินค้าที่เรากำลังจะนำเสนอกันได้นะคะ
ค่ะ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้มีกี่ท่านแล้วเอ่ย
ใช่ค่ะ
2ท่าน
อืม
ตอนเนี้ยทำก็คือแถวบ้านเนี่ย
ค่ะ
มีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมเอ่ย
แถวบ้านใช่ไหมคะ
เงียบๆไหมหรือว่า
แถวบ้านเมื่อก่อนนี้ก็จะแบบว่าอ่าออกมาพบปะสังสรรค์กันหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันจะมีจุดศูนย์รวมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช
ตอนนี้ก็คือแบบว่าเงียบเหงามากเลยค่ะไม่ค่อยแบบมีคนออกมากันเพราะว่าต่างคนต่างก็ต้องช่วยกันระวังใช่ไหมคะ
่ ก็หยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะ
ใช่ค่ะแล้วบ้านพี่อิงมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ่ะ <laughs> อยู่แต่บ้านกันเลยเลิกงานกันปุ๊บก็คือเข้าบ้านทันที
อืม อืมใช่เพราะว่าเราก็ต้องช่วยกันนะเนาะ
ใช่ แต่ก็คือเข้าบ้านก็ต้องเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ใช่ค่ะต้อง
อยู่ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะกินกินร้อน
ค่ะ ช้อนกลาง
ช้อนใช่แล้วค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมนะคะที่เป็นครอบครัวเดียวกันก็ก่อนจะรับประทานอาหารเนาะก็ล้างมือ
ใช่ค่ะ
ด้วยสบู่กันนิดนึงล้างเจลกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนแก้วน้ำนะคะก็แนะนำเป็นแก้วใครแก้วมันดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ของใครของคนนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ แต่พี่จะบอกว่าพี่แอบไปเที่ยวมาที่หนึ่ง
อ๋อไปเที่ยวที่ไหนมา
บึงสีไฟ <laughs> ตอนนี้ดอกบัวกำลังแบบว่าเต็มเลย
อื
ท่านผู้ชม
ม
ได้ไปเที่ยวกันบ้างไหมคะ
ได้ไปกันมาหรือเปล่าคะ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ ดอกบัวหลวงของจังหวัดพิจิตรเราด้วยค่ะ
อืม
เมื่อวันอังคารเราอ่ะคือ เราแนะนำสินค้าไปแล้วแต่ทีเนี้ย เสียงในการถ่ายอ่ะ ไม่ชัดเลยเบามากค่ะ
เบา ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยมานำเสนอใหม่อีกหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะเพื่อความ
<laughs> ค่ะ
ชัวร์แล้วก็แบบว่าให้ได้รับชมกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่
สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้มีผู้เข้าชม
อืม เจ็ดคน
ประมาณ 7ท่านนะคะ
เจ็ดท่านค่ะ
ค่ะ
อ่าดินฟ้าอากาศช่วงนี้
เดี๋ยว
ร้อนไหมคะ
เมื่อวานนี้ร้อนมาก
ใช่วันนี้ก็รู้สึกว่าร้อนแอบร้อนอยู่นะคะ
อยากเปิดแอร์แบบทั้งวันแล้วก็อยู่แต่ในห้องคนเดียวอ่ะ
ใช่ ช่ำๆไปเลย
วันนี้เรามาแนะนำให้กับผู้ที่ทำงานที่บ้านดีกว่า
ใช่ค่ะ
ที่แบบมีผลิตภัณฑ์นะคะในส่วนของขนมขบเคี้ยวนะคะทานเล่นได้แบบไม่เบื่อเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแบบว่าทำงานกันอยู่ก็สามารถนำไปทานได้นะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรคะน้องฝ้าย
นั่นก็คือเม็ดบัวอบกรอบค่ะ
ค่ะ
พี่อิงคะบัวนี่คือเขาทำมาจากบัวสายพันธุ์อะไรเหรอคะพี่อิงรู้ไหมคะ
เป็นดอกบัวหลวงค่ะ
อ๋อ
ของไทยนะคะก็คือจะมีเนี่ยจากคราวที่แล้วที่เราบอกไปก็คือจะมี5จังหวัดอุบลราชธานีสุโขทัยปทุมธานี
อืม แล้วก็
หนองบัวลำพู
อ๋อ
ค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเป็นของเราพิจิตรเรานั่นืเองนะคะก็คือที่บึงสีไฟจะเห็นเป็นดอกบัวสีชมพูค่ะ
อ ม ชมพูอ๋อ
แต่ว่าทีเนี้ย บางท่านก็คือรับประทานแบบสดๆเป็นเม็ดฝักได้เลยจะมีทั้งอ่อนแล้วก็แก่
เป็นฝัก อืม
ก็คืออย่างส่วนมากอาจจะทานแบบอ่อนๆก็จะหวานๆแต่ถ้าแบบ
ใช่
เริ่มแก่แล้วก็คนก็เริ่มไม่ค่อยนิยมทานละ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทาง ผู้ประกอบการเนี่ยของ แม่จรูนนะคะลูกแม่จรูนเขาก็เลยนำไปแปรรูปค่ะ
ค่ะ อ๋อจากเม็ดบัวที่เป็นฝักบัวสดใช่ไหมคะ
แปร ใช่ใช่ค่ะ
นำไปแปรรูปเป็นแบบเม็ดบัวอบกรอบค่ะ
ใช่ค่ะ มีประโยชน์ด้วย
ใช่
แต่ว่ามีประโยชน์อะไร
พี่ นี่เลยค่ะเม็ดบัว
บอกได้ไหม
เม็ดบัวนะคะเป็นแหล่งของโปรตีนค่ะแล้วก็คาร์โบไฮเดรตค่ะรวมไปถึงมีแคลเซียมธาตุเหล็กนะคะแล้วก็มีประโยชน์ทางยาเยอะมากเลยค่ะพี่อิง
ค่ะ
คือจะมีสาร antioxidant นะคะคือจะช่วยในเรื่องของการชะลอการเสื่อมของอวัยวะและก็ผิวพรรณของเราค่ะโดยเนี่ยเม็ดบัวนะคะมีสรรพคุณในการช่วยป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะคะพี่อิงโดยเฉพาะมะเร็งตับนี่คือช่วยได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เม็ดบัวนะคะสามารถนำไปทำอาหารได้ประกอบอาหารได้หลากหลายมากพี่อิงชอบนำไปทานกับอะไรคะ
อืม เมื่อวันก่อนพี่ลองแล้ว เป็นใส่ส้มตำค่ะ
อ๋อใส่ส้ม
สลัดด้วยช่วงนี้กำลังแบบว่ารักษาสุขภาพ
ใช่
อยากผอมกับเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาเนี้ยไปช่วย
อื ม อื
เสริมในการที่แบบว่าอาหารด้วยอะค่ะ
ม ค่ะ
อืม
ส้มตำนี่คือ ส่วนมากร้านอื่นบางทีเขาก็จะใส่เป็นพวกอะไรนะคะถั่วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็เปลี่ยนมาเป็นเม็ดบัวได้
อ๋ออันนี้แล้วก็ เป็นเม็ดบัวได้อื
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเม็ดบัวอบกรอบลูกแม่จรูญนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะจะมี แนะนำก็คือ3ขนาด
ใช่ค่ะสามขนาดนะคะมีขนาดอะไรบ้างคะพี่หญิง
ค่ะ ขนาดเล็กนะคะจะอยู่ที่85 กรัมนะคะ85 กรัมค่ะ60 บาทนะคะ
อืม
อันนี้จะอยู่ที่150 กรัมค่ะ100 บาทค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งแบบก็คือจะเป็นในรูปแบบซองนะคะถุงซิปล็อกนะคะก็คือการที่แบบว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเหม็นมีกลิ่นเหม็นนะคะใช่ก็คือ 160 กรัมนะคะ100 บาทเหมือนกันค่ะ
อ่ามีกลิ่นใช่ไหมคะอืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่หญิงแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนตัวของฝ้ายนะคะก็คือว่าชอบนำเอาไปทานกับไอติมค่ะ
อ๋
ใช
อ่
เราสามารถนำไปทานกับไอติมแล้วก็เป็นของเล่นกินเล่นได้นะคะ
อืม มีอีกอย่างหนึ่งค่ะแหนมเนือง
อะไรคะพี่เองอ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs> ใครชอบแหนมเนืองนะคะท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะคะลองแนะนำวิธีมาได้นะคะที่ว่าเม็ดบัวอบกรอบของเรานะคะไปใส่กับอาหารอะไรได้บ้างแล้วก็อร่อยขนาดไหนกรอบไหมนะคะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ก็คือ เขาจะใช้เม็ดบัวแก่นะคะแกะดีบัวออกมาค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็นำไปคั่ว แล้วก็ไปอบกรอบอีกทีหนึ่งนะคะ
นำไปคั่ว อ๋อ
แล้วก็จะมี2รสชาติค่ะน้องฝ้ายรสชาติอะไรบ้างคะ
ก็คือมีรสธรรมชาตินะคะแล้วก็มีรสหวานค่ะ
ค่ะ รสหวานนี่ก็เขาจะนำน้ำตาลไปคลุกนิดนึงค่ะเพื่อให้เพิ่มความหวานแต่ว่ารสธรรมชาตินะคะจะมีซองเกลือค่ะอยู่ในนี้ให้ด้วยนะคะนี่ค่ะจะอยู่ในผลิตภัณฑ์นะคะคือใครจะชอบแบบว่าธรรมดาเลยก็ได้หรือว่าจะไปเสริมแบบใส่ผงเกลือให้แบบมีรสชาติเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคลุกเพิ่ม อ๋อ นี่ค่ะ รสชาติอื ม
ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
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 และตอนนี้นะคะก็คือ ท่านผู้ชมยังสนใจไหมคะมีใครสนใจไหมเอ่ยเพราะว่าตอนนี้คือ
อ้าวมีอีก
เริ่มจะขาดตลาดอีกแล้ว
อ๋อแปลว่าขายด
เพิ่งมาแล้วก็จะหมีดอีกแล้ว
ใช่
ใครสนใจนี่สั่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่าจะไป ซื้อได้ที่หน้าบึงสีไฟค่ะตรงไหนคะน้องฝ้าย
ตรง รูปปั้นจระเข้ค่ะ
ค่ะเป็นประตูทางเข้าเนาะ
ที่ ใช่ค่ะเวลาเราไปเที่ยวบึงก็สามารถไปซื้อของฝากหรือว่าของโอท็อปนะคะแบบว่ากลับบ้านไปทานกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่หน้าขายของฝากเขาจะมีป้ายร้านเลยว่าเม็ดบัวอบกรอบนะคะลูกแม่จรูญนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วก็
อันนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ มีสินค้าอีกอย่างหนึ่งมาแนะนำนะคะซึ่งแบบเป็นส่วนประกอบในบัวหลวงของเราเนี่ยแหละค่ะอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือชาชงดีบัวหลวงไทยค่ะก็คือนี่นะคะข้างหน้าเลย
อืม หยิบให้ดูได้เลยค่ะ
นี่ค่ะพี่อิงพี่อิงถือโชว์นิดนึง
อืม ได้ อันนี้นะคะเป็น
ค่ะ ชาชงนะคะ
ชาชงดีบัวหลวงไทยค่ะ
ค่ะเป็นชาเพื่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ
โดยชาชงนะคะจะมีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงหัวใจค่ะช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดค่ะแล้วก็ช่วยขยายหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนะคะแถมยัง
ค่ะ อืม
ช่วยลดน้ำตาลใน เส้นเลือดได้ด้วยค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นมือสวยๆไหมคะ
ใครคะ <laughs> มือใครกันคะ
ไม่บอกค่ะ
อ๋อ
ให้แอบสงสัยเล่นมือสวยๆของใครนะคะ
ค่ะคนในความลับค่ะ เนี่ย
เออ
เวลาเราแบบเล่นมือถือหรือว่าทำงานเกี่ยวกับจอคอมมากใช่ไหมคะสายตาเราก็จะแบบผ้ามัวหรือแบบว่า
ค่ะ เหนื่อยล้าเนาะ
รู้สึกใช่เหนื่อยล้าค่ะชาตัวนี้นะคะช่วยบำรุงสายตาด้วยด้วยนะคะพี่อิง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ด้วยค่ะ
อืม
พี่อิงทุกวันนี้
มีลดน้ำตาลในเลือดด้วย
ใช่
ค่ะ
ทุกวันนี้นอนหลับสบายไหมคะ
กระสับกระส่ายค่ะ
อืมกระสอบกระใส
นอนไม่หลับ
อืม
คือจะเป็นแบบเหมือนคนวิตกไปเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวก็โควิด
อ๋อ ใช
เดี๋ยวฝ่นก็ตกเดี๋ยวอากาศก็ร้อนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแบบว่า
เลยนอนไม่ค่อยหลับค่ะตัวนี้ช่วยได้ไหมเอ่ย
ชาชงตัวนี้นะคะสามารถช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ด้วยค่ะพี่อิงก็คือ
ค่ะ เราวิธีการรับประทานยังไงคะ
วิธีการรับประทานนะคะก็คือว่า ชาหนึ่งหรือสองช้อนชานะคะ
ค่ะ
ผสมกับน้ำประมาณ150มิลลิลิตรค่ะหรือว่าน้ำหนึ่งแก้วนะคะก็คือคนแล้วก็
อืม
คนให้ละลายแล้วก็แบบว่าทานตอนที่อุ่นๆได้เลยค่ะพี่อิง
อืม
ทานขมได้ไหมคะ
นิดนึงค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบทานขมใช่ไหมคะก็สามารถเติมน้ำตาลหรือว่าเติมน้ำผึ้งได้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่ม
ค่ะ อ๋อ
รสให้สามารถทานง่ายขึ้นค่ะ
อืมแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับลดอาการเจ็บคออะไรได้นิดหน่อยด้วยช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะพี่อิง
ก็คือนำชาเนี้ยค่ะก่อนนอนนะคะก็คือ
ใช่ค่ะ
นำไปชง1-2ช้อนชาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บีบผสมกับน้ำมะนาวก็ได้
อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือ ช่วยบำรุงแบบ
อ๋อ
ดูแลรักษาสุขภาพลำคอเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็แบบทานในแบบ น้ำอุ่นๆเนาะอืม
อุ่นๆใช่ค่ะก่อนกินเวลาเราที่แบบว่าอยากจะให้หลับสบายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำเป็นให้ดื่มน้ำพวกน้ำอุ่นหรือว่าชาอุ่นๆก่อนนอนนี้จะช่วยได้ดีมากเลยค่ะพี่อิง
อืม อ่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
โอ้มีคน
สวัสดีค่ะคุณศรีศรีสกุลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทานคู่กับอะไรนะคะ ทานคู่กับโยเกิร์ตอ๋อใช่ค่ะ
ทานคู่กับโยเกิร์ตได้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวจะแวะไปเที่ยวหานะคะ
ค่ะ
ซื้อเยอะๆมีราคาส่งไหมคะ
มีราคาส่งไหม
มีค่ะ
มีค่ะแต่ว่าสามารถติดต่อกับทางร้านโดยตรงได้เลยนะคะ
มีค่ะ ก็ ใช่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิมพกา รอซื้อเม็ดบัวมาหลายเดือนแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ต้องรีบสั่งจองด้วยนะคะ เพราะว่าสินค้าก็
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
จะ มัน อาจะพูดว่าใกล้หมด ก็คือจะมีผลิตเรื่อยๆค่ะ แต่ว่า
อืม
คือจะต้องรอนิดนึง
อ๋อเพราะว่าแบบ
แต่บางทีก็คือไปซื้อปุ๊บได้ปั๊บก็มี
อื
ค่ะ
ม
อันนี้นะคะ
โอเคค่ะพี่อิงคะ
ค่ะ
เรา ยังบอกไม่หมดค่ะพี่หญิง
ค่ะ
ก็คือว่าชาตัวนี้นะคะปริมาณน้ำหนักนะคะ50กรัมนะคะ
ค่ะ
ราคา80บาทค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่
อ๋อ
Facebook นะคะก็คือ Facebook เม็ดบัวอบกรอบแม่จรูนค่ะหรือว่า Line แอดนะคะ Line แอด
ค่ะ
Lotus Seed 88ค่ะหรือว่าถ้าสนใจเป็นเบอร์นะคะก็คือเบอร์ 0816047984 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าจบไลฟ์เนี้ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ มีไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ
ค่ะ
พี่จะถามหน่อยว่าถ้าแบบ โรคหัวใจอกหักอะไรเงี้ยช่วยได้ไหมคะ
อกหักใช่ไหมคะก็จะรู้สึกว่าเหงาหงอยว่างจังเลยไม่รู้จะทำยังไงดี
ใช่ อืม ค่ะ
อกหักนะคะมีวิธีก็คือต้องกินค่ะ
ต้องกินใช่ไหมคะ
เพื่อสร้างความสุขให้แก่ร่างกายของเรานะคะก็คือ
อืม
ทานเม็ดบัวอบกรอบก็ได้หรือว่าถ้านอนไม่หลับรู้สึกแบบฉันเศร้ามากฉันคิดถึงเขามากอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ต้องชงชากิน
อันนี้ไม่ใช่ดราม่านะคะ เออเราก็สามารถนำส่งไปให้เพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดได้ด้วยเนาะตอนนี้เพราะว่าการเดินทางยากมากค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
เราก็คือ
ซื้อเป็นแบบว่าของฝาก
ใช่
ใช่ค่ะส่งไปทางEMS หรือว่าลงทะเบียนทางไปรษณีย์อะไรได้หมดเลยค่ะ
ได้ติดต่อกับผู้ประกอบการได้เลยหรือว่าจะ สั่งซื้อจากทางเราก็ได้นะคะเราก็จะติดต่อกับผู้ประกอบการให้อีกทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ inbox เข้ามาได้เลย
ใช
ค่ะ
่
แล้วตอนนี้ อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ทำอะไรเอ่ย
ตอนนี้ อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์เหรอ ดูซีรีส์ค่ะพี่หญิง
นี่ค่ะ
ใช่นี่นะคะต้องใครที่ชอบดูซีรีส์นะคะเป็นสายซีรีส์ใช
ช่วยได้ นี่ค่ะคบเคี้ยวได้เลย เป็นขนมใช่อืม
่ สามารถนำไปทานแบบระหว่างดูซีรีส์ได้เพลินๆค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะมาจากที่ไหนกันบ้างนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชม
อาจจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเผื่อท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ทราบเนาะ
อืมได้ค่ะ ค่ะ
ก็คืออันนี้นะคะจะมีเม็ดบัวอบกรอบลูกแม่จรูญนะคะจะมี 3ขนาด
ค่ะ ค่ะ
นี่
มีขนาดมีขนาดไหนบ้างคะพี่อิง
ขนาดเล็กนะคะ85กรัมค่ะ60บาทค่ะ
ค่ะ
ขนาดใหญ่นะคะจะเป็นในรูปแบบของกระปุกนะคะ150กรัมค่ะ100บาทค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีในรูปแบบของถุงซิปล็อกนะคะ160กรัมค่ะ100บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ก็มีชาชงดีบัวนะคะ
ชาค่ะ ค่ะ กี่กรัมเอ่ย
ขนาดนะคะ50กรัมค่ะ ราคา80บาทค่ะ สามารถนำไปชงรับประทานเป็นแบบเพื่อสุขภาพได้ค่ะพี่อิง ใครสนใจสามารถ inbox มาสอบถามได้นะคะ
หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เราจะไลฟ์เฟซเพจเนี่ยนะคะทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะเวลา
ค่ะ
11 นาฬิกานะคะ
ค่ะ
ก็คือ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสที่เราได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็
กดติดตาม ค่ะ มัน
สินค้าดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ไหนหรือติดต่อผู้ประกอบการไม่ได้
ค่ะ
สามารถ inbox หรือว่าเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะพวกเราคือจะ
ใช่ค่ะ จะ
รีบจัดหาให้เลยค่ะ
ช่วย ใช่ค่ะ
จะช่วยหาให้แล้วก็ช่วยติดต่อให้อีกทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ ดูกันไปเต็มอิ่มหรือยังคะ <laughs> วันนี้ก็เต็มอิ่มแล้วเนาะ
ไลฟ์ที่2ของเรา
ใช่
<laughs> อาจจะมีตื่นเต้นไปบ้างนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไป
วันนี้ก็ไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาพบกันใหม่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะ สแกน
อ๋อ
QR code ด้านล่างอยู่ทาง ซ้ายมือหรือขวามือเรานะซ้ายมือค่ะ
น่าจะซ้ายมือค่ะ
ค่ะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ
ค่ะ
ไงก็เข้าไปดู ย้อนหลัง
ได้
วิดีโอย้อนหลังอะไรได้แล้วก็เมื่อวานนี้
ค่ะ
เราปล่อยวิดีโอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ OTOP นะคะของอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะมีสินค้าให้เลือกมากมายเลยนะคะเข้าไปชมได้แล้วก็มีสามารถไปย้อนหลังได้อีกแล้ววันพรุ่งนี้
อืม ค่ะ อังคารหน้า
เราจะมีวิดีโออะไร
อ๋อวันพรุ่งนี้ อ๋อรอติดตาม
รอติดตามนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่ค่ะ